อยู่พ่อบอกเขาได้
แล้วเมื่อไรสิ
เฮาก็เห็นนำไผว่านางบีวานนี่ป๊
ไปเมื่อนั้นนั้นมันหนักชุม
เออ
าด
ปู่นั่น
อืม
สบายดีพี่น้องปองปาย
แหละบอมา
ได้จักซอย
ออกมานาป๊าดเจเพิ่นคืองามแท้เนาะ
ยังจากซอย
เฮ็ดอันนั้นแหละ
<laughs> ไอ้บอยก็มาฮอดพี่
นั่นก็ได้แต่ทาง
จัดลอย
ได้หลายเที่ย
หาในแต่คลอง
อืมอะไรจังลอยมาแนวไรลอยมายามค่ำๆ
เอาเวลาได้
เสร็จมาหาน้อง
พ่อมึงน่ะหนทางนั่นเฮ็ดแล้วพุดแล้ว
แอดลอย
<laughs>
ไปอัดท่อไว้มันเจือนคือเก่า
สบายคนอยู่ใกล้กันกว่า
อืม
คือแก้ทง
ลมอะไรพัดมาสงสัยน้ำพ้นนะพ้นตกแห้งคืนนี้ <laughs> เอ
เพิ่นว่าว่ามีบ่หอย
อยู่บ้านอ้ายนั่น
อ
มันจังบ่ยากเขา
ฝนแห้งเมื่อคืนนี่นะ
เพิ่นว่า
ใส่เครื่อง
อืม
แห้งเลย
คันเจ้าบอกขี้ข้านมากก็มาเอาน้องว่า
อืม เออ
ให้ให้เจ้าเอื้อยมาเอาก็ได้
มากินต้มอยู่บ่
ก็เลยเบิ่งเวลาว่าเออ
สิไปเองเพิ่นว่า
เอา
อืม
อืมทันว่ะ
ก็เลยริวเลย
ฮะ
แบ่งให้น้องแน่
ทางเพื่อนมาสั่น
โอ้ไปบ่แล้วหามเก็บนะแม่
เออ ก็เลยว่าเพิ่นมาหยังว่ามาแบบไม่ได้นัดหมายเลย
ปันกันลุงบอย
เอาแม่หยังบัดนี่
เป็นยัง
บ่
เก็บแน่ในตีน
แม่หยังดีเลย
ในตีนในโปรตีนนะ
อยู่ไห้อยู่นาพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ฝนแห้งแห้ง
ยังบัดคือออกบ่ได้หอยน่ะก็ไปบ่ได้บอยเอ้ย
น้ำก็เต็มทุ่งไปตาโตกาดำนาใช่อีแม่นะโอ
คนกำลัง in love
้ยอีแม่ความรักกำลังมาแรงบ่แม่ เฮ็ดหยังก็เดี๋ยวนี้นะ
เจ้าสิบ่อิ่มแซ่หาผัว
เซ็นหาผัว โอ้ย เออจะเชียงยังแตกชวดชวด ขาดเธอไม่ได้บ่แม่
ลงไปสัมผัสนี่ พาลงไปสัมผัส
<laughs>
เขาไหลเหยียบปลายหน้ามึงเดี๋ยวเขาได้ถืออะไร
ไปประคอ
ไหลคุบเอาปลาขอบ่ มาหอดกับมาโลด
คนมาน
คนมานเนาะ
มาโคโลอยู่ได้ครับนะสนุกพลุกพะฮู้ซะ
แม่มานั่ง
มานผู้บ่าวน้อย
โดย
ยังอยู่เฮาเฮาจงไว้ต้ม เออ อีแม่น่ะ ใจจะขาดเลย
อีแม่ เป็นจังไดเนาะจ้าความรู้สึกนั่น
บ่ได้เป็นจังได
ความรู้สึก
ที่ได้ผัวเด็กน้อยนะแม่ลูกสาวอยากถาม
มีผัวเด็กนะแม่จ๋าขอสัมภาษณ์หน่อยจ้า
มาใกล้ๆค่ะ
ได้ผัวผู้เล็กผู้น้อยก็สดชื่นในจิตในใจพี่น้อง
อืม
<laughs> จิตใจก็ต่างกับเมื่อลังเลยพี่น้องใจหาวใจหัน
ป้า
ใจเบิกใจบานบ่คือตะกี้ตะกี้โศกเศร้าเหงาใจ ถ้าได้ผัวมาก็จะจิตใจก็หาวหัน
อืม
<laughs> ไปทางใต้ก็บ่ข้าไปทางเหนือก็บ่ของพี่น้องสมบัติได้ผัวผู้น้อย <laughs>
<laughs>
แซ่บอยู่แม่
รสชาติบ่
โอ้ยแซ่บบ่เด็กน้อยนะ
บ่มีบ่อนเปรียบพี่น้อง
บ่มีบ่เปรียบเทียบได้
โดย
อืม
<laughs>
หวานมันกลมกล่อมอยู่นะเลย
โดยแม่น
ตามรถกับบ่ปาน
โดย <laughs> ห้อยตามสวนก็บ่ท้อ
<laughs> อิ๊วมันมันเป็นแนวใดแม่แบบอีหยังเกาะที่เขาเว้านะหะนะกินเด็กแล้วอ่ะเป็น
ว่า
อมตะ
อมตะหะนะแม่แบบนั้นเลยบ่
โดยอมตะโดยแบบนั้นแหละ
อืม
แม่ก็บ่แม่ก็บ่เคยพบผู้น้อยจักเทื่อได้มาพบผู้เดียวก็เจอแบบเป็นบ้าน่ารักนะพี่น้อง
อืมจะบ่อีแม่เฮาจะบ่เป็นอันอยู่อันกิน
โดย อืมมาจากที่กันละมาจากที่ก็อยู่บ่เป็นสุขได้ห่วงเป็นห่วง
อืมห่วง
อืม
ห่วงผัว
โดย
<laughs> อะไร <chuckles>
ว่าคนใหม่อันนี้ว่าว่าพะโล้เพิ่นอันนี้ อืม เจดาว
พ่อหรืออ้ายมันออกมาส่งเมื่อกี้นะ
เออ อ้าย
เมื่อกี้ยังหรอว่า
เออ มาเนี่ย
อืม
อืม
อ่ะมาส่งอืม
น้ำ
สิมาว่ากูเห็นอ่อนแสบห้าเล่าอยู่ กูสิปล่อยมึงให้เล่าเด้อบัดนี้เด้อ
<chuckles>
เออเป็นของลาวซ้ามือแรงนี่ กูสิบ่สนใจแล้ว
<laughs> ฮิว
มึงนอกใจกูแล้ว
<chuckles> พิลึกสุเพิ่นไทยหูนายังบ่แล้วซำได้นี่เนาะ
ยัง เนี่ย
ฝนมาก่อน
กระมวลไหนก็ดีใจน้ำแม่นะแม่ก็ได้
อ่าอีแม่ก็สดชื่นมีความสุข
โอ้ยสดชื่นแม่มีความสุข
มีความสุขนางก็เกือบตายกว่าสิได้ผัวกัน
หัวใจ เออ
เกือบแม่เขาเอาไปเผาถิ่มซื่อๆ
<chuckles> ฮิว
เอ็นว่ามือนะมือมาแล้วเมื่อคาตจารย์บูอันบ้านบ้านภูมินะเฮ้ยเต้นลงไปเฮ้ย
แม่เขาไม่นะนะ
อ่า
อ่าจะดอกกันตายไปบ่หลวงปู่แล้วก็จูดสิ
เออแม่นความ
เราว่า แม่นความเคยม่วนลงมา
เออ
เพิ่นอยู่บ้านภูมิเพิ่นเอา ไปเด้อบุญพัดมงไข่ไปพบกันอีกเลยไปเริ่มบ่ได้ไปใช่บ่ไปไข่ก็เลยบ่ได้พบกับอีเสี่ยวอีเสี่ยวเพชรอาหารต้องกันล่ะ
เออ
แล้วก็ใส่เป็นเล็กเป็นทาง
<chuckles>
อืมพี่น้อง
มันก็พากันบูมากพี่น้องเอ้ย
แม่นเปื้อนเปื้อนนะพากันมาได้อพี่น้อง
อืม
ใจอยากมา
เพราะว่าใจอยากมาใจ
ที่จริงผู้ชายบ่ได้อยู่ทางนี้
บ่ผู้ชายบ่อยู่ทางนี้ครับ
อืม อื
จิตใจอยากมาทางนี้แล้วก็เลยมา
ม
อืม
ทางนี้ลุยมาได้
อืม
มาตก
เพื่อนอะไรรอ
อืม
ฝนตก
ตกมาแหวกเขาขยองเสียใครในทาง
เออของมันเป็น
แต่คือป๊าดที่ต้มไป
อืมทางขะยองยังว่ามันมีหินเนาะ
เออมันมีหินเออเป็นเลนก็สะดวกมาฮอดนี่ก็เลย
ก็มาข่าวเรื่องผัวน้อยอีแม่ผัวเด็กของคุณแม่
อืม เออ
โดย
ตอนแรกนะไอ้ก็ถ่ายแบบคลิปธรรมดาเนาะก็คิดว่า
แม่น
ก็สิเล่นซื่อๆหั่นแหละ
อืม
แม่น
มันคือสิบ่จริงจังกับอีแม่ดอก
โดย
มันก็มีผู้สาวอยู่
แม่น
อืม
หากกันหากกัน
มันคือคือสิมีอยู่ดอก
ติดกันมานั่นน่ะ ได้สองปีแล้วได้เสร็จครับ
อย่าซื้อมาว่าแม่แซดซื่อๆบ่มีความรู้สึกอิหยังกัน
เออ ชื่อ หากบ่ทันประชันหน้ากันแต่อยู่บ้านเดียวกันครับ
โอ้ย เจ้าจะไปว่าวัน
บ่แล้วว่าพบกัน
ติดกันมาตอนนั้นเด้อ
บ่แล้วเสร็จทางกันกันเดือได้อยู่
เนื้อในอีสานเขาบ่ได้ว่าอิหยังกับเจ้า
ก็ว่าอยู่จะว่าติดกัน
อืมคุยกันว่าซั่นซะ
เสียหากัน คุยกันเออ
ถ้าละคิดหยัง่บ่อีแม่คิดอยู่แล้วอีแม่น่ะ
แม อีแม่น่ะคุยไปทั่วเบิดแม่อีแม่บ่ได้คุยแต่ผู้เดียว
<laughs>
ไอ้ผู้ชายน่ะขับมาจนขาดว่าไม่ได้
อ
อืม
อยู่
บ่ได้
า
เชกอง
คุยแต่ผู้เดียว
อยู่เชกองเชกือ
อืม
ก็คุยไปหั่นแหละ
ก็มี อืม
เอออายบ่
ยังบ่ได้ยา
ก็อาก็ถ่ายคลิปถ่ายคลิปซื่อๆถ่ายธรรมดาแหละบ่ได้คิดว่ามันสิจริงจัง
หากผู้เชกองผู้เชกองนั่นก็ยังบ่ได้ยากันก็มี
บัดเอาไปเอามาห้วย
อืม
คือแปลกเพราะมันคือหน้าเขาหน้าเขาอยู่นอกคลิปมันก็เฮ็ด
เออ
เออ อืม
ก็เลยว่าเออว่าเออมันหมายแม่นอหลี
บัดเบิ่งบัดคือแบบซื่อๆคือบ่ปากคืออันนั้นเนาะ
คนบ่ปากและคนบ่แวว
อืม
คนถามบาทได้ได้บาทนั้น
เออ
คนบ่เจอเจอแล้ว คนบ่แววบ่วอง
เป็นหยังสิบ่เกี่ยว
อืม
คือเห็นแสบหากัน
อืม
อ่อนก็ดี
<chuckles>
อ่า
จ้าขี้คำขึ้นมาเมจ้าเรื่องคำว่าซั่น
อืม
สิยกให้อีแม่
ก็แล้วแหละ
สิยกให้อีแม่แล้วล่าสุด
กินน้ำลาว มึงไปอยู่น้ำลาวโลด
<laughs>
อ้าวก็สิตอบบ่ได้ล่ะ
เดี๋ยวนี้เราบ่ได้ป้าขางบ่แม่
บ่
ผัวเด็กนะแม่
แม่นบ่ได้ปลา
อืมติดก็ติดแท้ๆอืม
ว่านี่ก็ว่านี่ก็ออกมาค่ำเลยมาส่ง แมลงจะสิได้มาบ่จังว่าพังเบิ่งฝนถ้าฝนบ่ตกก็ได้มาบัดแล้วฝนตกก็แฉะมาบ่ได้ออกเด้อฝนตก
อืม
เออบ่ก็บ่ออกมาก็นอน ก็ก็สินอนคือกันว่าไปแฉะไปไป มื้อเช้าแล้วแฉะมาทับจะไปแย่งบ่บ่ เพราะว่าคำฝนตกแล้วอย่าไปแย่งนะอย่าผ่าแตกเขาจะว่าผ่าผ่า
อืมอีแม่ห่วงผัวเด็ก
โดยห่วง
โอ้ย
<laughs> ห่วงอีหลีพี่น้อง ห่วงอีหลีได้พี่น้องเอ้ย คือว่าญาติเห็นบอกเขาเจ้าว่า
เยื่องก็บ่ให้ไปเยื่องอืมสิว่าแนวใดซะ
บ่ บ่ได้ตื่นมาเมื่อเช้าแล้วเขาบ่ได้ไปเยี่ยมเลย
อืม
ยัน
ไปนอน
ดีแล้ว
ผ้าผ่าหัวผัว
โดย
เออ <laughs>
ว่าอีบ่เฒ่านั่นเฒ่าทักผักคองนะ
อืม
ว่าสิพางัวมาผูกไปเพียงกกผ้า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 ตาย
เออ
ก็เลยอยากผัวเป็นจังซี่
ผัวน่ะสิบแปด
เออ เออ
อืม
อีแม่
เมียเด้
อีแม่
หกสิบแปด
<laughs> อีแม่ได้ปลายมัน
อายุห่างกันห้าสิบปีพี่น้อง
<laughs> เออพี่น้องรักต่างวัย
โดย โดย
อืมคู่รักต่างวัย
อีสอ
แม่น
ืม
เกสรวรรณภาลัย
เลิศอีแม่เลิศ
เลิศสแลนแตน
แม่น ว่าเนี่ย ว่าเนี่ยมาเอามือเอาเพิ่นออกมาว่ามาไถนาเนี่ยนี่แหละ
อืม
บัดนี้ไปดังในตู้ไปผู้หมู่นะครับไปย่างเฮ้ยย่างเฮ้ย
อืม
พอบ่ไป ไปแม่ คุณแม่ว่าไปก่อนกับหมู่บ่เขาจะบ่ไปแล้วบ่ไปแล้วก็ขาย่างว่ากันที่นะจ๊ะ
อื มสิว่าแนวใดซะ
เออแต่ว่าไปปากซองก็ดังคงว่าตะกี้น่ะนางอยู่พูด
เออ
แล้วแม่คุณแม่พนังทางพี่อาคาดอยแล้วบ่ฮอดพี่แล้วบ่นางคงว่าแปลกอยู่ซุบอยู่ข้างนี้แล้วนางคงว่า สิไปฮอดพุ่นแล้ว
เอาก็ยังนางเฮียงเมียเนาะ
เออ
โดย
อ
ได้เมียเฒ่าเนาะอืย่ามันเสีย
ม <laughs>
จะได้ผลลงลงลืมลืมหะดิ
บ่ได้เพิ่นนางคงว่านางคงไปไปมือล้างเพิ่นบ่ได้ไปดอก
อืม ยันเมียเสีย จะได้จะได้หาเมีย
นางคงว่า
สออีกแล้วติ
เมียเฒ่า
เออมือล้างน่ะเพิ่นบ่ได้ไป นางคงว่าแปลกแปลก
<laughs> โอ้ยไว้เลิศทอแม่เขาแล้ว
ตะกี้นาง อืม อยู่ภาคมอนี่มาทางนี้
อืม
อืม
มาแล้วเปลี่ยไปไปไปทางเฮียงไปแล้ว
อืม
แปลกได้เล่าก็เออ
มาพื้นตอนพิษกันแน่อย่าว่าแต่ตอนหวานหลาย
โตให้บอกว่าว่าแต่
<laughs> บัดบัดบัด <laughs> อิ๊วบัดบัดมืออกหักน่ะเด้สติ
เอา
มันไม่โอเค บัดนี้แบบ
หายค่ะ
<laughs>
บอมือออกมาหากันจะเข้ามาหายสักกันเลย
เออ
แล้วบัดนี้มือแล้วล่ะว่ะ
นางกระโทรมาหาผัวนางทั้งหายทั้งห้องนาง
อืม
อืม
ก็ได้
บัดนี้มือมือล้างแบบ
ก็เลยบอกวีซ่าแม่แม่
เออ
เออ
ถ้าผู้ชายน่ะต้อแลโลดว่ะพ่อหายก็หายออกมาโลดหาย
อืม
แล้วมือ
บุยบุย
<laughs>
เสียงกระเทยเถ่าหาย
เขาสิยั่วหรือเขาสิถีบ
แล้วเบื่อ ส่งบัดนี้เมื่อส่งบัดนี้เมื่อส่งเพิ่นฮอดเฮือน
เขาสิยั่วหรือเขาสิถีบแม่
อืม ไปถามแมลงจะสิบ่ออกบ่ออกคำจะสิออกโทรหาข่อยเด้อเลยมื้อนั้นมันเพิ่นมืดๆโพดเลยบ่เลยบ่โทรบ่
<chuckles> อืม
ว่าพื้นผัวอีแม่นะมันอยากหายโต
อืม
อืม
แบบว่ามันติดต่อกันยาก
อืม
บัดนี้ล่ะเลย
แต่แท้กับบ้านเดียวกัน มันอยู่ใน
อืม
บัดนี้ก็เลย
บ้านใหญ่
อืม
ก็เลยบ่โทรบ่เสร็จแล้วดึกมาแล้วบัดนี้ไปโทรไปโทรโทรอยู่ตู้ใกล้คำเจ้าบ่มามื้อนี้ล่ะอยู่ไผอยู่มันเด้อ
เออ
โทรก็บ่โทรเสร็จก็บ่ให้เสร็จ
อืม
เจ้าอยากไปหาผู้สาวตอนใดก็
อืมมาอีแม่ก็
ไปเด้อเด้อ บ่เออบัดนี้ก็เออก็มาหาอีกแล้วบัดนี้ก็บ่ออกมาไกลก็ไปมื้อสองมื้อสามก็ออกมา
ตัดพ้อเลย อืม ไผง้อไผบัดนี้
มีหยังเนาะ
<laughs>
นี่อะไรสิตาสิตาแล้วว่าบ่ให้โทรกันเด้อเพิ่นอยู่บ่โดนเวลาโทรไป
เออตัวเองเว้าเองอีแม่
เออ โทรไปว่ามันสิบ่ตอบมันฝากคอยความสิรับ
เออ เออ จบเจือ
อืม เออ
<laughs>
ว่าสิบ่ตอบนะว่ามันสิบ่ตอบพะนะคอยความสินอนหลับพะนะ
อืม เออ
บัดนี้เพิ่นเออนอนหลับพันดีเด้อไปให้พรผัวนะ
อา
นอนหลับพันดีตื่นมามื้อตื่นมาเมื่อเช้านึ่งข้าวสิงากิน
พู้นน่ะ อืม
หลังจากนึ่งข้าวสิงากินแล้วเมียนผ้าขาวเลยไปหาผู้สาวหมอก็วางปึ๊บเลยนะหมอหายบัดนี้บัดออกมาต้องมาถามความเข้าใจคำมื้อนั้นเจ้า
อืม <chuckles> อืม
ข้อยผิดหยังเจ้าให้เจ้าเว้าเด้อกับข้อยผิดข้อยก็ยอมเปลี่ยน
เออ
ข้อยข้อยก็บ่ปากนะ ผิดอะไรข้อยก็สิรับเบิดว่า
อืม
ข้าดอนมันว่าบอกไปหาผู้สาวเด้มันว่าขยานออกมามันบอกถึงไหแล้วมันตุ้ยก็ว่าไหแล้วมัน อีแล้วจ้ะมันมันผิดแต่บอกไปหาผู้สาวเขามันว่าบ่มีผู้สาวนะ
อืม
จะมีผู้สาวอยู่บ่บ่มันนะแต่ว่าดิมันมันมาหายตัวบอกไปหาผู้สาวได้เมียพระขาวไปหา
มาแล้วค่ะ
เออ
ผู้สาวแล้วมันละหาย
อีแม่ไล่มัน
เออไปมาทำมันละว่าหายบอกไปหาผู้สาวแล้วมันว่าบ่มีผู้ชายไม่ไป
อืม
มันก็เติ้งหายแล้วมันมาว่าว่าเติ้งก็ว่าหายใส่กันกอดกัน
เออ อืม
ใจอยากหัวแล้วเข้าใจกันแล้วเดี๋ยวนี้บ่ได้คิดจะพลาดกันดอกพี่น้องเอ้ย
<chuckles>
ตามความเข้าใจกันแหละ
ดีกันแล้ว
โดยดีขึ้นดีลงกันเลย
ความรักกำลังไปด้วยดีพี่น้องเอ้ย
โดยไปไปดีลงบัดนี้
กำลัง happy อีแม่ก็มีความสุขมาก
ที่เดิน ที่เดินทางนำกัน ยาวนานนี่ดอกพี่น้องมันรู้จักอโลกันแล้ว
อื
ก็เลยเอาใจไปเลย
ม อืมๆ
คิดจะเป็นก็สิบ่ว่าว่านี่นะอืม
จบเจือ อีแม่ก็ดาย
โดย